กฏแห่งกรรม เรื่อง การฝึกมโนมยิทธิ ตอนที่หนึ่ง โดยหลวงพ่อพระมหาวีระถาวโร การเจริญมโนมยิทธิ คำว่ามโนมยิทธิเป็นกรรมฐานอย่างหนึ่งในกรรมฐานสี่สิบ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสสอนไว้โดยมีสี่สิบแบบ แบ่งออกเป็นสี่หมวด คือสุขวิปัสสโกเป็นหมวดที่หนึ่งเตวิชโชหมวดที่สอง ชลพิญโยหมวดที่สามและปฏิสัมพิทัปปัตโตเป็นหมวดสุดท้ายหมวดที่สี่ ในหมวดที่หนึ่งเรียกว่าสุขวิปัสสโกแปลว่า บรรลุมรรคผลได้อย่างแบบง่ายๆแต่ความเป็นจริงแล้วไม่ง่ายนะยากมาก แบบสุขวิปัสสโกนี้ เวลาเจริญสมาธิตามที่บรรดาผู้ที่กระทำอยู่ตามปกติ เป็นการทำจิตให้เป็นสมาธิเข้าถึงฌานสมาธิ แล้วก็ตัดกิเลสไม่สามารถจะเห็น ไม่ว่าจะเป็นภาพของผีนรกหรือเทวดาสวรรค์ คือไม่มีทิพจักษุญาณนั่นเอง สำหรับเตวิโชนั้น มีความสามารถพิเศษอยู่สองอย่างคือมีทิพจักษุญาณด้วย สามารถระลึกชาติได้อีกด้วย และชลพิญโยหรืออภิญญาหก จะแสดงฤทธิ์ได้มีหูเป็นทิพย์มีตาเป็นทิพย์ และปฏิสัมพิทัปปโต มีความสามารถคลุมวิชาทั้งสาม และอภิญญาหก มีความฉลาดมากกว่า หมวดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ไม่เหมือนกัน แต่วิธีปฏิบัติคล้ายคลึงกันเอาในกรรมฐานทั้งสี่สิบ มาแยกปฏิบัติเป็นหมวดหมู่ ทีนี้สำหรับการปฏิบัติ ถ้าจะถามว่าอย่างไหนเข้าถึงมรรคผลง่ายกว่ากัน ก็ต้องเป็นไปตามอัธยาศัยของบรรดาผู้ที่ปฏิบัตินั่นเอง สำหรับสุขวิปัสสโกนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนไว้สำหรับผู้ที่ต้องการเรียบๆไม่ต้องการฤทธิเดชใดๆทำแบบสบายๆจิตใจไม่ชอบจุกจิก สำหรับเตวิโชนั้น พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้สำหรับคนที่อยากรู้อยากเห็น ถ้ามีสิ่งปิดบังลี้ลับอยู่ทนไม่ไหว ต้องหาให้พบค้นให้พบ สำหรับชลพิญโยนั้น สำหรับคนที่ต้องการมีฤทธิเดช พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนเอาไว้ สำหรับปฏิสัมภิทาญาณหรือปฏิสัมพิทัปปโตนั้นท่านมีทั้งฤทธิเดชด้วยมีทั้งความเป็นทิพย์ของจิตอีกด้วย มีความฉลาดด้วย สอนไว้เพื่อคนที่ต้องการรอบรู้ทุกอย่าง ฉะนั้นการที่พระพุทธองค์ตรัสสอน จึงเป็นไปตามอัธยาศัยของบุคคลนั้นๆ สำหรับในที่นี้จะนำเอาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าส่วนหนึ่งที่เรียกว่า มโนมยิทธิมาแนะนำให้ทราบ คำว่ามโนมยิทธินี้คล้ายคลึงกับเตวิโช แต่ว่ามีกำลังสูงกว่าเป็นกรรมฐานเพื่อเตรียมตัวที่จะปฏิบัติเพื่ออภิญญาหก ต่อไปในภายภาคหน้า สำหรับเตวิโชได้แก่วิชาสาม มีทิพจักษุญาณที่ต่างกับมโนมยิทธิก็คือ ท่านที่ได้ทิพจักษุญาณแล้วนั่งอยู่ตรงนี้ สามารถจะเห็นเทวดาหรือพรหมได้ สามารถจะคุยได้แต่ไปหาไม่ได้ สามารถจะเห็นสัตว์นรกเห็นเปรตเห็นอสุรกายได้แต่ว่าไม่สามารถจะไปหากันได้เห็นอย่างเดียว สำหรับมโนมยิทธิ ใช้กำลังของจิตเคลื่อนออกจากกายไปสวรรค์ก็ได้ไปพรหมโลกก็ได้ไปนิพพานก็ได้ ซึ่งมีกำลังสูงกว่า ทั้งนี้เพราะว่าถือเป็นส่วนหนึ่งของอภิญญาสมาบัติ สำหรับประโยชน์ที่จะฝึกพระกรรมฐาน นอกจากที่บรรดาท่านทั้งหลายจะเข้าใจกันว่าการเจริญกรรมฐานนี้ต้องการสวรรค์ต้องการพรหมโลกต้องการนิพพานอย่างเดียว ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น มีประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรม ถ้าทุกท่านได้มโนมยิทธิแล้ว ก็ไปฝึกฝนให้คล่องตัว เมื่อฝึกฝนคล่องแล้วนอกจากจะยกจิตขึ้นไปสู่ภพต่างๆ ก็ยังมีคุณสมบัติแปดประการเช่น ทิพจักษุญาณ สามารถที่จะเห็นสิ่งของที่อยู่ในที่ลี้ลับได้ เช่นเห็นผีสางนางไม้เห็นเทวดา เห็นนรกเห็นสวรรค์ได้นั่นของที่เราเก็บไว้ในที่ลี้ลับหาไม่พบเราก็สามารถเอาจิตเข้าไปกำหนดรู้ได้ หรือว่าใครจะแอบแฝงอยู่ที่ไหนเราก็ทราบได้ ถ้าเราต้องการจะรู้จะทราบ ความว่าไม่มีอะไรเป็นความลับสำหรับพวกที่มีทิพจักษุญาณและถ้าหากว่าจะใช้ทิพจักษุญาณนี้ประกอบอาชีพถ้าทิพจักษุญาณมีความเข้มข้นขึ้น เข้าถึงฌานสี่และก็จะได้อติตังสญาณอนาคตังสญาณ มันจะได้ไปในตัวเอง ถ้าเราจะประกอบอาชีพก็สามารถจะรู้ได้ว่าอาชีพที่เราประกอบนั้นข้างหน้าจะขาดทุนหรือว่าได้กำไร จะทำอะไรก็ได้ ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษา ถ้ามีกำลังจิตเข้มข้นจริงๆแล้ว สามารถที่จะทำข้อสอบ อนาคตังสยานจะสามารถรู้ข้อสอบที่ครูจะออกมาได้ถ้าหากว่าจิตยังคล่องไม่ถึง มีความเข้มข้นไม่ถึงเวลา ถึงเวลาที่จะสอบ ถ้าตอบไม่ได้ ตัดสินใจใช้กำลังสมาธิช่วยสักสองนาที คิดว่าถ้าจะตอบยังไงถึงจะถูก ขอให้ตัดสินใจไปตามนั้นเรียกว่าการเดาก็เป็นได้ มันจะตัดสินใจเอาเองแล้วก็ถูกต้องอีกด้วย อย่างนี้ มีนักเรียนนักศึกษาได้นำมาใช้กันหลายคนแล้วเวลาเข้ามหาวิทยาลัยตอบไม่ได้เธอก็เดาเอาอย่างนี้แต่ก็ไม่ใช่เดานะถ้าว่าเดาเฉยๆนะไม่ได้ ต้องใช้กำลังใจที่เขาเรียกว่าทำจิตเข้าไปถึงให้ได้ก่อน แล้วก็นั่งอยู่ที่นั่นขอพระพุทธองค์ว่าจะตอบอย่างไรตัดสินใจไปตามนั้นอย่าถามท่านไม่ได้ถ้าถามท่านจะไม่มีการบอกแน่นอน แต่ว่าจะรู้ด้วยกำลังของจิตที่เป็นทิพย์นี้แหละ แบบนี้เขาใช้กันมานานแล้ว ถ้าจะถามว่าทำได้หรือนี่มันสายไปแล้วนะ เขาทำได้มามากแล้วอันนี้เป็นประโยชน์ในทางโลกใช้ได้มากกว่านี้ เมื่อสักครู่นั้นได้พูดถึงทิพจักษุญาณ แล้วก็ญาณที่สอง ที่จะได้จากมโนมยิทธิก็คือ จุตูปปาตญาณนั่นเอง จุตูปปาตญาณที่เขาบอกว่าจะรู้เห็นคนหรือสัตว์หรือว่าได้ยินชื่อคนหรือสัตว์ เราสามารถรู้ได้ทันทีว่าคนพวกนี้ก่อนเกิดมาจากไหน ถ้ารู้ว่าใคร เขาตายเขาแจ้งว่าคนนั้นตาย สัตว์ตัวนี้จะตายเราก็จะทราบได้ว่าผู้ตายผู้นี้เวลานี้ไปอยู่ณที่ไหน อันนี้เขาเรียกว่าจตุปปาตญาณ แล้วต่อมาอุเพนิวาสานุสติญาณ การระลึกชาติสามารถจะทบทวนชาติต่างๆ ที่เราเกิดมาได้ทั้งหมดว่าเราเคยเกิดมาแล้วกี่ชาติแต่กี่ชาตินี้นับไม่ไหวนะ ว่าเคยเกิดมาแล้วกี่แสนชาติดีกว่า เคยเกิดเป็นอะไรมาบ้าง เราสามารถที่จะรู้ได้ แล้วต่อไปก็คือเจโตปริยายญาณ เจโตปริยายญาณนี้แปลว่าสามารถรู้อารมณ์จิตของบุคคลอื่น หมายความว่าคนที่นั่งอยู่ที่นี่ก็ดี ถ้ายังไม่มาก็ดี เราจะรู้ว่าเขาคิดอะไรเราสามารถจะรู้ได้ทันที และต่อไปคืออตีตังสญาณ สามารถรู้เหตุการณ์ในอดีตของคนและสัตว์และสถานที่ได้ว่า เมื่อก่อนนั้นเขาทำอะไรมาหรือมีสภาพเป็นเช่นไร อนาคตังสญาณรู้เหตุการณ์ในอนาคตได้ ปัจจุบันนังสญาณญาณนี้สำคัญมาก รู้กฎของกรรมที่ทำให้คนมีความสุขหรือความทุกข์ เราก็ดีบุคคลอื่นก็ดีซึ่งกำลังมีความสุขอยู่เพราะผลความดีอะไรให้ผล ที่มีความทุกข์อยู่เพราะความชั่วอะไรให้ผลทำมาแล้วในอดีตถ้าหากว่ารู้ญาณนี้ได้ความหนักใจความกลุ้มใจจะไม่มี รวมความว่า มโนมยิทธิ นอกจากจะยกจิตไปสู่ภพต่างๆแล้ว ยังมีคุณสมบัติอีกแปดประการ และที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในอุทุมพิกสูตร เฉพาะอย่างยิ่งท่านกล่าวถึงวิชาสาม บอกว่าท่านผู้ใดสามารถกระทำจิตไปสู่ภพต่างๆ คือว่าไปสวรรค์ก็ได้ไปนรกก็ได้ไปพรหมก็ได้ ไปนรกเปรตอสุรกายได้ ชื่อว่าถึงแก่นของพระศาสนา เมื่อบุคคลปฏิบัติกิจเข้าถึงแก่นของพระศาสนาแบบนี้ ถ้าปฏิบัติด้านวิปัสสนาญาณท่านบอกว่า ถ้ามีบารมีแก่กล้า จะเป็นอรหันต์ภายในเจ็ดวัน ถ้ามีบารมีอย่างกลางก็จะเป็นอรหันต์ภายในเจ็ดเดือน ถ้ามีบารมีอย่างอ่อนจะเป็นอรหันต์ภายในเจ็ดปี คำว่าบารมีก็หมายถึงกำลังใจ กำลังใจที่เราจะเอาจริงหรือไม่เอาจริง ถ้าเราใช้กำลังส่วนนี้ไปช่วยวิปัสสนาญาณหรือนำวิปัสสนาญาณมาใช้ก็จะเป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคา อรหันต์ และก็เป็นที่น่าเสียดายที่มีกำลังพอแต่ไปใช้กำลังอย่างอื่นอยู่ ถ้ามุ่งต้องการความเป็นอริยเจ้าจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าต้องการพระโสดาบันแล้วก็อย่างช้าไม่เกินหนึ่งเดือน ช้ามากเกินไป แต่ว่าคนขี้เกียจก็เร็วมากเกินไปใช่ไหม ถ้าขี้เกียจหนึ่งเดือนนี่ เร็วมากเกินไปถ้าขยันหนึ่งเดือนช้าเกินไป เร็วมากเกินไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้หมายถึงว่าเป็นพระโสดาบัน ท่านพูดถึงอรหันต์เลย ถ้ามีความเข้มข้นในการปฏิบัติที่เรียกว่ามีบารมีแก่กล้าจะเป็นอรหันต์ภายในเจ็ดวัน ถ้ามีกำลังใจอย่างที่เรียกว่าอุปบารมี คือกำลังใจ อย่างกลางจะเป็นอรหันต์ภายในเจ็ดเดือน ถ้าขี้เกียจมากหน่อย แต่ว่าทำไม่เลิกทำบ้างไม่ทำบ้างวันหนึ่งก็ไม่เว้นละ ทำมากทำน้อย นอนน้อยทำมากสลับกันไปอย่างนี้ไม่เกินเจ็ดปี แต่ว่ามีมากมายเหมือนกันนะที่ได้ไปแล้ว ไม่ใช้ให้เป็นประโยชน์ ใช้เฉพาะกิจส่วนนี้ก็ยังดีกว่า เพราะหายสงสัยที่พระพุทธองค์ตรัสสอนวิชานี้ไว้เป็นวิชาขั้นต้นของอภิญญา ก็เพราะว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสบอกว่าคนเรานั้นเมื่อตายไปแล้วมีสภาพไม่สูญ ถ้าสร้างผลของความชั่วผลของความชั่วนั้นก็จะให้ผล คือไปนรก จากนรกก็ต้องมาเป็นเปรตจากเปรตแล้วก็มาอสุรกาย จากอสุรกายมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน จากสัตว์เดรัจฉานนี่เป็นมานานหน่อยต้องเสวยบารมีมากฆ่าสัตว์กี่ตัวสัตว์ประเภทใดบ้าง ต้องเกิดเป็นสัตว์ประเภทนั้นเท่าชีวิตที่เราเข็นฆ่านั่นแหละ ฆ่ายุงไปเท่าไร เอาแค่ยุงอย่างเดียวก็พอมั้ง หลังจากเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์ กรรมชั่วที่เราทำไว้ก็จะให้ผลเพียงเศษ เช่นทำปาณาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือทรมานสัตว์เป็นปัจจัยให้คนมีอายุสั้น เพราะทำเขาไว้มากหรือว่าป่วยไข้ไม่สบายมีร่างกายทุพพลภาพสุดแท้แต่กฎของกรรม กรรมของอทินนาทานคือการลักขโมยยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่น เป็นเหตุให้ทรัพย์นั้นเสียหายจากไฟไหม้บ้างลมพัดบ้างน้ำท่วมบ้างถูกโจรลักขโมยทรัพย์สมบัติไปบ้าง กรรมจากกาเมสุมิจฉาจารที่ละเมิดเป็นเหตุให้คนในปกครองนั้นว่ายากสอนยาก คนที่มีลูกดื้อๆจำไว้นะเคยทำกรรมนี้มาแล้วจะให้พระช่วยได้อย่างไร และกรรมของมุสาวาท เราพูดจริงแต่ไม่มีใครก็อยากที่จะฟัง เศษกรรมของการดื่มสุราเมลัย ทำให้เป็นโรคเส้นประสาทหรือโรควิกลจริต ทีนี้ถ้าอาการทั้งห้าอย่างนี้เกิดขึ้นอย่าไปโทษใคร ถ้าเราได้ยถากรรมมุทิตาญาณ เราจะทราบว่า กรรมประเภทนี้ที่ทำให้เราลำบากเราทำไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่และก่อนที่จะได้รับเศษของกรรมเราได้รับโทษของกรรมใหญ่ที่ไหนบ้าง ลงนรกมากี่ขุมท่องเที่ยวนรกแสนสบายมีความสุข มีที่อยู่อาศัย พญายมเอาอกเอาใจ ไม่ต้องการให้พ้นจากนรก นี่ดีมีวาสนาบารมีสูง ออกจากขุมนรกใหญ่ ออกจากบริวารผ่านยมโลกีนรกอีกสิบขุมเมื่อออกไปแล้วอีกสิบขุม ผ่านเปรตอีกสิบสองระดับ จากเปรตมาผ่านอสุรกายจากอสุรกายมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน กว่าที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์มาก มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแล้วหลายสิบองค์ อันนี้เป็นกฎของความชั่ว ที่มนุษย์เราพึงจะรู้ได้ด้วยกำลังมโนมยิทธิที่พุทธบริษัททั้งหลายปฏิบัติกันนี่แหละด้านความดี ที่เราพึงทราบจากปุพเพนิวาสานุสติกรรมฐาน เราก็จะทราบว่าเราเคยเป็นเทวดามาแล้วกี่ครั้งเคยเกิดเป็นคนมาแล้วเท่าไหร่ ความเป็นมนุษย์ชาติไหนมีความสุขมากชาติไหนมีความทุกข์มากชาติไหนมีฐานะอย่างไร อย่างนี้เราทราบได้ ทีนี้ถ้าอยากจะทราบว่าบุญที่เราทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ บุญประเภทนี้จะให้ผลเราขนาดไหนสมมติว่าถ้าเราตายขณะนี้เราจะเป็นเทวดาหรือจะไปเป็นพรหมหรือจะไปนิพพาน เราพิสูจน์ได้เลย บุญทำวันนี้พิสูจน์วันนี้ได้ว่าบุญจะส่งผลไปถึงไหน ถ้าจะถามว่าถ้าปุ๊บปั๊บตายไปจะมีวิมานอยู่ไหม ถ้าเคยทำบุญก่อสร้างเกี่ยวกับการสร้างวัดสร้างศาลาสร้างสาธารณประโยชน์ แม้แต่เขาสร้างโบสถ์หนึ่งหลัง เราทำบุญไปหนึ่งบาท และทำด้วยความเต็มใจ วิมานก็จะปรากฏแล้ว คือว่าทำในทันทีวิมานจะปรากฏทันที ที่กล้าพูดอย่างนี้เพราะว่าทุกท่านหรือว่าหลายๆท่านกำลังเจริญมโนมยิทธิ และก็หลายท่านที่ได้แล้ว สามารถพิสูจน์ได้ทันที ก็มาตัดสินใจทำบุญไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ตามเถอะ ไม่สนใจวันนี้ก่อนหรือวันนี้ทำบุญเนื่องในการสร้างสาธารณประโยชน์ วิมานก็จะปรากฏก่อน เราสามารถที่จะดูวิมานนั้นได้ทันทีว่าวิมานเราอยู่ที่ไหน ทีนี้วิมานที่อยู่ตามกำลังของบารมีหรือตามกำลังของบุญที่ทำ ถ้ากำลังบุญของท่านถึงขั้น กามาวจรสวรรค์วิมานก็จะตั้งอยู่ที่สวรรค์ กำลังบุญของท่านถึงขั้นของพรหม วิมานจะตั้งอยู่ที่พรหม กำลังบุญของความดีของท่านถึงขั้นนิพพานวิมานก็จะอยู่ที่นิพพานคอยอยู่แล้ว เมื่อสิ้นสุดชีวิตเมื่อไร ถึงเมื่อนั้นอันนี้พูดถึงผลที่จะพึงได้นั่นเอง จบในตอนที่หนึ่งโปรดติดตามในตอนจบต่อไป ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ